S ปืด แงว เอาเปิดไหม จึด อ่าปั๊มติ๊กนะครับไปบ้านเก่าแล้วนะครับ เอาเปิด ฮึบ พอปั๊มติ๊กเสียเลยมาถือให้ ขึ้น เอา เร่งเลย เร่ง นี่เร่ง เร่งเลย อ่านี่แหละ อ่า อ่าอ่าปั๊มติ๊กเสียนะครับ อ่าดับเครื่องเลยช่างใหญ่ ปั๊มติ๊กเสียแล้วนะครับไปบ้านเก่าบ้านเกิดแล้วนะฮะ อ่าตอนนี้นะครับเราก็ได้ปั๊มติ๊กมาใหม่นะครับ มอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับ อ่าใส่เลยนะครับช่างทีน เออเอออ่ะแรงแล้วเอาปิดก่อน เอาเปิดไหมลูกอ่ะโอ้ อ้าวเช็ดดู อ่ะ อ่ะตอนนี้นะครับเจ้าสกูปี้คันนี้เสร็จเรียบร้อยเอาบิดเลย กลับมาถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยเด้อ บิดเลยนี่นะครับปั๊มติ๊กนะครับเสีย โอเคใช่ไหมช่างไหนเราใส่ขาตั้งคู่แล้วเร่งให้ดูหน่อยแป๊บหนึ่ง อ่ะ ปั๊มติ๊กเสียนะครับ เร่งเลยชุด อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสกูปปี้คันนี้ พร้อมส่งงานนะครับ